สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ 7 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 8 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าอับราฮัมชีวิตที่อยู่บนพระสัญญาเหตุการณ์ในพระคัมภีร์กิจการทั้งบทเลยนะครับบทที่7เนี่ยนะครับเป็นคำที่ท่านสเตเฟนสู้คดีในศาลเป็นเหมือนคำเทศนาเป็นหลายตอนด้วยกันนะครับแต่ท่านพยายามยกจากตอนต่างๆซึ่งมีอยู่เยอะมากครับเราจะดูวันนี้เพียง8ข้อด้วยกันตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่8พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่ามหาปุโรหิตจึงถามเรื่องนี้จริงหรือสเตเฟนจึงตอบว่าดูก่อนพี่น้องของท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายและขอฟังเถิดพระเจ้าผู้ประกอบด้วยพระสิริได้ปรากฏแก่อับราฮัมบิดาของเราเมื่อท่านยังอยู่ในเมโสโปเตเมียก่อนที่ท่านจะไปอาศัยในเมืองฮารานและได้ตรัสกับท่านว่าเจ้าจงออกไปจากเมืองจากญาติพี่น้องของเจ้าไปยังดินแดนที่เราได้สำแดงให้แก่เจ้าอับราฮัมจึงออกจากแผ่นดินของชาวเคนเดียไปอาศัยกับพี่น้องที่เมืองฮารานพระองค์ทรงให้ท่านออกจากที่นั่นมาอยู่ในแผ่นดินนี้ที่ท่านทั้งหลายอาศัยทุกวันนี้แต่พระองค์ไม่ได้โปรดให้อับราฮัมมีมรดกในแผ่นดินนี้แม้เท่าฝ่าเท้าก็ไม่ได้ขณะเมื่อท่านยังไม่มีบุตรพระองค์ทรงสัญญาว่าจะให้แผ่นดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของท่านและเชื้อสายของท่านในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเมื่อท่านได้เริ่มต้นการแก้คดีความของท่านจากคำกล่าวหาที่ไม่ถูกต้องท่านไม่ได้บอกว่าฉันถูกต้องฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นฉันอะไรเงี้ยนะครับท่านฉวยโอกาสที่จะประกาศพระนามพระเจ้าท่านเริ่มต้นจากการที่กล่าวถึงเรื่องของอับราฮัมว่าอับราฮัมนั้นเป็นแบบอย่างยังไงและพวกเขาเองนั้นจะต้องเลียนแบบอับราฮัมยังไงนะครับท่านเริ่มจากชาวยิวเนี่ยต้องกลับมายังพระสัญญาของพระเจ้าอับราฮัมมีชีวิตอยู่บนพระสัญญาพวกเขาเองต้องกลับมายังพระสัญญาของพระเจ้าในข้อที่1นะฮะเราจะสังเกตว่าชีวิตอับราฮัมนั้นเริ่มต้นในการเชื่อฟังพระสัญญาท่านได้ชี้ให้คนเหล่านั้นเห็นว่าอับราฮัมเริ่มต้นโดยการเชื่อฟังพระเจ้าตั้งแต่สมัยอยู่เมโสโปเตเมียหลังจากนั้นก็ย้ายมาถึงฮารานพอพ่อเสียชีวิตก็ย้ายออกจากฮารานตามที่พระเจ้าบอกแล้วก็เดินทางต่อไปเดินทางแล้วเดินทางเล่าจนมาถึงอิสราเอลและเมื่อมาถึงอิสราเอลแล้วในข้อที่5ก็บอกว่ายังไม่ได้รับมรดกจากพระเจ้าเลยแต่อับราฮัมเริ่มต้นในการเชื่อฟังเชื่อฟังและเชื่อฟังดังนั้นเองท่านสเตเฟนกำลังบอกคนเหล่านี้ว่าพวกคุณจะต้องมองไปยังพระสัญญาของพระเจ้าเหมือนกับที่อับราฮัมเป็นในอันที่2ครับนอกจากจะเริ่มต้นการเชื่อฟังด้วยพระสัญญา อับราฮัมนั้นยังมีชีวิตอยู่บนพระสัญญาสังเกตในข้อที่5เป็นต้นไปนะครับอับราฮัมยังไม่ได้มรดกและพระเจ้าทรงตรัสยังไงครับพระเจ้าทรงตรัสว่าเชื้อสายของท่านจะไปอยู่ต่างประเทศจะเป็นทาสอยู่เขาอยู่400ปีนะอับราฮัมได้รอคอยพระสัญญาของพระเจ้าแม้ยังไม่ได้รับท่านก็ยังรอคอยเพราะท่านเชื่อว่าท่านจะได้รับและกรรมสิทธิ์นั้นเราก็รู้ว่าต่อมาภายหลังได้ตกกับลูกหลานของท่านสำหรับท่านเองท่านยังไม่ได้รับในสิ่งที่พระเจ้าสัญญาให้กับท่านมากมายเลยครับได้เพียงเล็กน้อยแม้พระเจ้าจะอวยพรในชีวิตของท่านในโลกนี้ก็ตามสังเกตในข้อที่6บอกว่าเชื้อสายของท่านเป็นทาสเขา400ปี ท่านกำลังมุ่งต่อไปครับนอกจากจะรอคอยพระสัญญาของพระเจ้าท่านมุ่งต่อไปแม้จะเจอความทุกข์ใจแม้จะรู้ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นท่านก็ยังมั่นคงในพระสัญญาของพระเจ้าสเตเฟนต้องการชี้ให้ชาวยิวเห็นว่าเราเองจะต้องมั่นคงในพระสัญญาของพระเจ้าไม่ว่าเราจะเจอความทุกข์ใจขอเลียนแบบอับราฮัมและในข้อที่7ได้พูดถึงว่าภายหลังเราจะปล่อยเขาออกมากำลังชี้ให้เห็นว่าพระเจ้าทรงกำหนดเวลาและพระองค์มีเวลาของพระองค์ดังนั้นเอง ในความทุกข์ใจพระเจ้ามีเวลาเสมอและสุดท้ายเนี่ยนะครับท่านได้บอกว่าพระเจ้าทรงตั้งพันธสัญญาท่านจึงทำพิธีสุนัต พิธีสุนัตมันเกิดขึ้นจากการระลึกถึงพระสัญญาของพระเจ้าดังนั้นเองท่านสเตเฟนต้องการชี้ให้พวกเขาเห็นว่าอับราฮัมเองมองไปยังพระสัญญาและพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระสัญญาของพระเจ้านะครับท่านได้อธิบายเริ่มต้นที่อับราฮัมแต่อับราฮัมนั้นเริ่มต้นด้วยการเชื่อฟังพระสัญญาและมีชีวิตอยู่บนพระสัญญาขอให้เราเป็นแบบนั้นก่อนครับก่อนจะข้ามไปยังสิ่งที่ท่านต้องการจะพูดทั้งหมด อับราฮัมเป็นแบบอย่างกับเราขอให้เราเองนั้นอยู่บนพระสัญญาของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ